เนี่ยโอ้ เอาลูกไหนดีอ่ะ อันนี้ปลูกเองเนี่ยปลอดสารพิษ
อ่ะ ลูกไหนก็ได้
ลูกนี้นะ
สดๆเป็นบอ
สดๆจากต้นเลยนี่อย่าไปตำเนี่ยไปตำเนี่ยเห็นบ่ปลูกไว้คุณ พูนต้นหนึ่งอยู่คุณ เนี่ยสวยๆเลยสดๆตำอร่อยเนี่ยแซ่บ เดี๋ยวสิตำให้เบิ่ง
กินกับอะไรวันนี้
กินต้มปลาใส่ผักกระแยง
แล้วก็
หนึ่งปลา
จัดไป
สูตรโบราณโบราณ
แม่แนะนำคนดูหน่อยวันนี้มีใครมาเยี่ยมบ้าน
อ๋อมันมื้อนี้บ่มีน้องมาหาจ้า
ครับ ขวามือ
อันนี้นะบน
น้ำบน
สวยที่สุด
น้ำบนทำอะไรอยู่ครับ
ซับบักฮงค่ะกำลังติดตามมาจากต้นสดๆเด้อค่ะเด้อ
มาจากต้นเลยนี่
เดี๋ยวเราจะชิมฝีมือน้ำบนนะตำบักหุ่งวันนี้อันนี้แม่ค้าห้วยขวาง
อันนี้แม่ค้ามาจากห้วยขวางน้องสาวคนสุดท้องเด้อ
นี่ทำกับข้าวอร่อยที่สุด
นี่ทำข้าวอร่อยที่สุด
ดูได้จากหุ่น
<laughs> ดูได้จากหุ่นนะ
แล้วต่อไปเราทำอะไรแม่
ที่หนึ่งปลาตัว
นึ่งปลาอ่ะเดี๋ยวรอก่อนหมักอยู่
รอจะแป๊บหนึ่งเพราะว่าหมักอยู่
เดี๋ยว สับมะละบักฮงรอก่อน
สิกินกับแก้วกับตำบักหุ่งนี่แหละ
นี่
ที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำเก๊กฮวยเด้อถ้าไม่กินน้ำเก๊กฮวยนี่ชิมอะไรก็ไม่อร่อย
แม่ซด
แซ
<laughs> แซ่
บ
แม่วันนี้ทำปลานึ่งให้กินหน่อยนะ
ตกได้หลายตัววันนี้เดี๋ยวจะทำปลานึ่ง
ตก ปลาหลังบ้าน
หลังบ้านตกได้
ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่อง
โอ้หลายอย่างเลยเนี่ยมีเห็ดด้วยเดี๋ยวจะนึ่งปลาเนี่ย
มี นึ่งปลา
มีเห็ดฟางมีเห็ดฟางอันนี้พริกกะเหรี่ยงเนี่ยเห็ดแจ่ว
พริกกะเหรี่ยง แพงนะแม่ผัก เนาะ
น้ำมันท่วม มันก็เลยแพงน้ำมันท่วม
นี่เตรียมผักเดี๋ยวไปลงหม้อ ใช่ไหม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปนึ่งให้กิน
ไม่แล้วนี่เมื่อกี้เราหมักอะไรเนาะเราใส่เกลือใช่ไหม
ใส่เกลือ เท่านั้นแหละผงชูรสหยอดๆหน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เกลือกับ เกลือกับ ผงนัว
ผงนัว อูมามิอูมามิรู้ไหมอูมามิ
อูมามิ
สมัยโบราณเขาจะใส่พริกอันนี้แหละ ไม่ใช่ จันตำขายให้ใส่ใบตองกรุงโอ้ยเหี้ยหอดใบตองกรุงมันแซ่บหลาย ใบตองกรุงสดน้ำมันยังสีไหมยังจำได้อยู่ดิ
แต่ก่อนไปดูไปเบิ่งหนังกลางแปลงอะนะไปเบิ่งหนังเขาตำบักฮงก็แบบ
เขาไม่มีหรอก
เริ่มแล้วใช่ไหมแม่
เริ่มแล้วเนี่ยปลาตกได้
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าเนี่ยเห็นบ่เนี่ยปลาตกได้เนี่ยเมื่อเช้านี่ มะเขือมันสุกยากเขาก็ใส่ก่อน อันนี้บัก คนไทยเอิ้นบักบวบงูแต่คนอีสานเขาเรียกบักงูเงี้ยว รู้จักบักงูเงี้ยวปะ
แปลด้วย
เออ คนไทยเอิ้น บวบงู
คนไทยเรียกบวบงู
คนอีสานเรียกบักโง่เงี้ยว
คนอีสานเรียกบักโง่เงี้ยว
โอ้โหเว้ย บักโง่เงี้ยว
ภาษาไทยวันละคำ
ภาษาไทยวันละคำ
แปลไทยเป็นไทยแม่ ก็บวบแหละ
บวบมันแหละบวบมันแหละแต่มันมีบวบมันก็มีหลายพันธุ์ใช่ไหม ใส่เข้าไปผักเนี่ย
แล้วเราใส่นี่ไหมผักขะแยงไหม
เราใส่ตอนสุดท้าย
อ๋อขะแยงมันสุกง่าย
ผักขะแยงมันสุกง่าย ใส่ตอนสุดท้ายดับคาว เนี่ย เอาใส่เข้าไป
แก๊ส แล้วเรานึ่งนานไหมแม่ นึ่งนานไหมหรือเราดูเรื่อย
ๆเบิ่งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆว่ามันสุกไหมแล้วก็ดูว่ามันสุก มันกะเวลาไม่ได้หรอก
มันอยู่ที่ปลาใช่ไหม
มันอยู่ที่ปลา ปีด
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะแม่เนาะ อันนี้ทำอะไร
อันนี้ขณะที่เรานึ่งปลาเราก็ทำแจ่ว
แจ่ว
กินกับปลานึ่งอ่ะ
อ๋อ แจ่วกินกับปลานึ่งนะ
นี่ผสมอะไร
แล้วนี่พริกอะไรแม่
พริกกะเหรี่ยง
เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ
พริกกะเหรี่ยงนะพริกอื่นไม่อร่อยก็แซ่บ คั่วให้มันสุก ไม่ได้ใส่อะไรเลยอย่างเงี้ยมันเป็น สูตรโบราณ
เป็นพริกกะเหรี่ยงต้องพริกกะเหรี่ยงใช่ไหม
ต้องพริกกะเหรี่ยงอย่างเดียวพริกอื่นไม่อร่อย
มันไม่เหม็นถูกป่ะมันไม่คาวเอ้ยมันไม่เขียว
เขียว เนี่ยคั่วก่อนคั่วให้มันสุก
ก็คือแต่ดั้งเดิมเขาก็ทำกันมาแบบนี้แหละ ถูกป่ะ
สมัยแม่ของแม่แหละนี่สูตรเลยเนี่ย ลองไปทำกินดูนะอร่อยมาก
เริ่มจากคั่วก่อน
เนี่ยต้อง คั่วให้มันสุกไง เนี่ย สุกแล้ว
สุกแล้วใช่ไหมแม่
สุกแล้ว
หน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตาเป็นแบบนี้สุกแล้ว
โอเคแล้วเราไปทำอะไรต่อ
ก็ไปตำ
ตำ
ตำ
ตำร้อนๆเลยแม่
ตำร้อนๆนี่แหละเนี่ยดูสิ ไม่ดูเนี่ยสูตรโบราณ
ปรุงรสเหรอแม่
ปรุงรสใส่น้ำปลา น้ำปลานี่
แล้วแต่
แล้วแต่นะอันนี้ไม่ได้โฆษณานะอันนี้มันไม่เค็ม
แล้วแต่ เรามีอะไรเราก็ใส่
อาจจะใส่น้ำปลาแดกก็ได้เด้อ
เราใส่ไหม
เราไม่ใส่เพราะว่าบางคนไม่กินปลาแดก แล้วเราก็ใส่
อืม ผงนัว
ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
พอสั่น
ไม่ใส่ไม่อร่อยเลย อร่อยที่สุด
มันก็ต้องนี่แหละ
นี่ มะกรูด คือไม่ได้ใช้มะนาว
อือฮึ
สูตรโบราณเนี่ย บ้านแม่ก็ใช้มะกรูด
ใช่
บะขม บีบไว้เลย บะขมลองทำดู หอม
จะบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆอันนี้เรื่องจริงอร่อยมาก
หอม สุดยอดเลย ไม่ต้องใช้มะนาวใช้มะกรูด
ใช่อร่อยมากอันนี้รับประกันเลยอร่อยจริง
อร่อยจริงๆแซ่บอร่อยที่สุดในโลก เนี่ยเผ็ดเด้ พริกกะเหรี่ยงนะเนี่ยอร่อย
แซ่บอยู่
เนี่ยเอาไว้กินกับ หนึ่งปลา อ่ะยกไป
ยินต้องใส่แฟบปะ
ยกไป ไป อันนี้ก็ใกล้จะได้ที่แหละพี่ เนี่ยปลานึ่ง
โอ้โห สดสดสดมากอ่ะ
สดจริงๆตกได้หลังบ้านมื้อเช้าดิ เดี๋ยวก็จะลงไปเก็บผักกระแยงมาโปะกระดับข้าวเดี๋ยวปิดไปก่อน
ไป
ผักกระแยงได้นี่ปลูกไว้หลายคักเนี่ย เมื่อกี้เก็บไปใส่ต้มปลาแล้วมันแหว่งๆเก็บไปใส่ต้มปลา ตัด
กินเยอะๆดีไหมเนี่ยผักขยง
หมูมันเป็นสมุนไพรนะลูก กินสดๆก็ได้
ไล่ลมไล่อะไรอ่ะ
สมุนไพรนี่ต้องผ่านน้ำไหม
ก็ต้องล้างก่อนนะ
ต้องล้างก่อนเนาะ
ต้องล้างก่อนนะ
มันจะไม่แสบคอใช่ไหม
โอ้กินมันแห้งเลยนี่
อ๋อ
บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่แม่ชอบ มันดับข้าวดีเถอะเด้อตัดขึ้นมันก็จะขึ้นใหม่ได้นี่
อืม
ถ้าตัดแล้วมันขึ้นใหม่เลย เนี่ย ให้ตัดแห้งขึ้น ดอกมันออกมา
สวนหลังบ้านยายออนนะฮะ
หลาย
คักหลาย
ปลูกไว้ นี่ไงเดี๋ยวตัดดอกมันออกก่อน ตอนนี้ก็สุกแล้วนะเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้เราไปเก็บไอ้นี่มา
เก็บผักกระแยงมา
อือหือ
ก็จะใส่ดับคาวเลยเนี่ยนี่สูตรโบราณเด้อเนี่ย
อุ้ยคักแค่ไหน
อุ้ย อ่ะเดี๋ยวดับคาวก่อน เดี๋ยวมันสุกก่อน
วันนั้นน่ะหอยเชลล์อร่อยมากเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยผักกระแยง ไปเขี่ยหามันดับค่ะ
โอ้ยหอม
หอม เนี่ยนะ สดสด อ่ะพอดับไฟเลยสุกละ
ไปเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟ
เสิร์ฟเลย
โอเค
แม่ แนะนำหน่อยวันนี้มีอะไรบอกคนดูหน่อย
อ่ะ
ปลาหนึ่ง
ปลานึ่งแบบ
ปลาหนึ่งปลาคอหนึ่งตกได้เมื่อเช้านี่
ปลาช่อนนะฮะทุกคนปลาช่อน
ปลาช่อนนะ คนไทยเอิ้นปลาช่อนเด้อ
ปลาช่อนเนี่ยสองเมนูเลย
อันนี้ก็ปลาช่อนนี่ต้ม
ต้มปลาสักพักกันแย่ง
ต้มปลาแล้วก็แย่ง
โอเคกินได้แซ่บ
อันนี้ตำมะฮุง
จ้า
นี่ก็มะละกอเมื่อกี้เราก็เก็บมา
อันนี้คืออย่างเนี่ย
เก็บมาจาก
ตัวต่อ
ตัวอ่อนต่อ
โอ้
ตัวอ่อนหากินยากด้วยนี่
หากินยากดิ
แซ่บ
กิโล700คนเลยนะ
ซิมนะบนซิมบอกคนดูหน่อยเป็นไงปลาสดๆหลังบ้าน
แซ่บแซ่บ แซ่บ
อร่อยนะคะเนื้อปลามันหวานมันหวาน ปลาสดเนื้อปลาหวานดีไหม
เป็นไง
อร่อยมาก
อืม
อร่อยไหม
ไม่อร่อยค่ะ
ผมชอบส้มตำ
อร่อยมาก
แยงอยู่
แก้วแบบบ้านเฮาด้วยค่ะผักกระแยงได้เนี่ยอันนี้ผักกระแยง
อันนี้ผักกระแยง
จากสวน
โอ้ไปเก็บมาเมื่อกี้
อันนี้ก็
แล้วต่อเป็นไงบอกคนดูหน่อย
อร่อยมาก
ต้ม
นึ่งปลา มันเป็นอาหารเกาหลีพวกสีเลยโปรแซ่บเด้
มันต้องอย่างนี้นะ ต้มปลาเราต้มแบบนี้นะนี่เราบอกเขาหน่อยว่าเราไม่ได้ต้มแบบนี้นะ
อันนี้ต้มแบบ
ต้มแบบบ้านนอกเฮาจ้า
บัดดอกแล้วใส่ผักกระแยงเนี่ย
มีมะเขือหนึ่งเลย
อันนี้ต้มใส่ผักกระแยงนี่ผักกระแยงเห็นบ่นี่นี่
แจ่วใส่หยังแจ่วใส่
นี่
บักรูด
เจียวเฮ็ด
แจ่วใส่มะกรูด
แจ่วบักรูด
บอกวิธีไปแล้ว
สูตรโบราณ
ใส่บักรูดบานเฮา
สูตรยายตาได้ดิ แจ่วเนี่ย
ใครเยตาใครต้องถามเยตาคือใคร
ตาคือแม่ของแม่เลยแหละ
แม่ของแม่นะครับทุกคน
เขาเสียไปแล้วล่ะ
ทุกคนสังเกตนะฮะเก๊กฮวยมีคนละแก้วเลย ดูนะ
ถ้ากินให้อร่อยก็ต้องกินกับน้ำเก๊กฮวย
ขาดไม่ได้นะ บ้านนี้ก็ขาดไม่ได้นะทุกคน
แซ่บ
แซ่บนะลองไปทำกันดู พอดีได้ปลามาตกหลังบ้านได้มา2ตัว
แซ่บ
อันนี้ตัวเกือบ2โลนะ
ภาพแรกภาพแย่งแหละค่ะภาพแย่งเนี่ยมากหลาย
คนอีสานนี่นี่โอ้
หนึ่
เนี่ย
งก็ได้ใส่ต้มก็ได้แซ่บใส่อ้อมทั้งแซ่บหลาย
แซ่บ
ใช่ใช่ออมเลยสุดยอดเลย
อร่อย กำลังพอดีเลยเนี่ย
พอดีนะ
ถ้าเราเนื้อเปื่อยไปมันไม่อร่อย
เจี๊ยบแก๊สความเป็นยังไงโอ้แซ่บ
เชียดเชียดหน่อยเชียดกันหน่อย
เชีย
เชียด
เชีย แก๊สความด้วยค่ะ
สุดยอดนะสุดยอด
คำว่าค่ะคำว่าเมียนี่แหละ กับที่บ่แสบปานใด
กินเขาบ่แซ่บเลย
อ่ะเดี๋ยว ขอตัวไปกินก่อนสังสรรค์ก่อนแม่ลาคนดูหน่อย แล้วกรอบแล้วบนลาคนดูหน่อย
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คลิปนี้ก็แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้
แซ่บ จ้าไป
อ
เฮ็ดกินเด้อที่บอกไว้อ่ะ
ถ้าชอบแม่ทำกับข้าวก็ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิป
กด Subscribe
โอเค จะไปขอบพระคุณใหม่อย่างสูง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ